หยุดเวลาในความทรงจำ คุณเคยสงสัยไหมว่าศิลปะสามารถพาเราย้อนกลับไปในห้วงเวลาแห่งความทรงจำได้อย่างไร นิทรรศการ Golden Teardrop 2025 โดยอริญชย์ รุ่งแจ้งที่ MOCA BANGKOK จะพาคุณดำดิ่งสู่โลกแห่งศิลปะที่ผสมผสานประวัติศาสตร์วัฒนธรรมและความรู้สึกได้อย่างลงตัว พิพิธภัณฑ์ศิลปะไทยร่วมสมัย MOCA BANGKOK ได้เปิดประตูต้อนรับผลงานระดับโลกที่ทุกคนรอคอย Golden Teardrop 2025 ซึ่งสร้างสรรค์โดยอริญชย์ รุ่งแจ้งศิลปินร่วมสมัยชาวไทย ผู้มีชื่อเสียงระดับนานาชาติผลงานชิ้นนี้เริ่มต้นจากการนำเสนอ Golden Teardrop ในงานเวนิสเบียปี 2013 ซึ่งได้รับคำชื่นชมอย่างล้นหลามจากนักวิจารณ์ทั่วโลก ในเรื่องของการตีความความสัมพันธ์ระหว่างศิลปะเศรษฐกิจและประวัติศาสตร์โลกได้อย่างลึกซึ้งโดยใช้สิ่งของใกล้ตัวอย่าง ทองหยอด มาเป็นสื่อกลาง ทองหยอดขนมไทยโบราณที่ถูกนำมาตีความใหม่ในฐานะสัญลักษณ์ของการเดินทางการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมและแรงงานในยุคอาณานิคมคุณอาจจะสงสัยว่าขนมหวานธรรมดาธรรมดานี้เกี่ยวอะไรกับเรื่องราวเหล่านี้ นี่คือจุดเริ่มต้นที่น่าสนใจของการเดินทางในโลกศิลปะ จากเวนิสสู่กรุงเทพในปี 2568 อริญชย์ได้สร้างสรรค์ผลงานขึ้นใหม่ภายใต้บริบทของ MOCA BANGKOK เพื่อเชิญชวนให้ผู้ชมชาวไทยได้สัมผัสพลังของศิลปะที่สะท้อนความสัมพันธ์ระหว่าง อดีต ปัจจุบันและความทรงจำในมุมมองใหม่ของพิพิธภัณฑ์ร่วมสมัย Golden Teardrop 2025 คือการตีความใหม่ของตำนานที่กลับมามีชีวิตอีกครั้งเพื่อสำรวจความเชื่อมโยงระหว่างศิลปะศรัทธาและความทรงจำที่เดินทางข้ามพรมแดนวัสดุทองเหลืองนับพันหยดถูกสร้างขึ้นให้ลอยอยู่ในจังหวะอันสงบนิ่งราวกับหยาดฝนสีทองที่แขวนอยู่กลางอากาศศิลปินเชิญชวนผู้ชมร่วมตั้งคำถามต่อบทบาทของศิลปะและพิพิธภัณฑ์ผ่านการมองการรับรู้และกาลเวลาที่ค่อยๆเปลี่ยนความหมายของทุกสิ่งไปอย่างไม่หยุดนิ่ง ภายในพื้นที่จัดแสดงหลักคุณจะได้พบกับ Golden Teardrop หรือหยดทองจำนวน 2,774 ชิ้นที่แขวนลอยอยู่กลางอากาศสร้างประสบการณ์แห่งความสงบและการครุ่นคิด ราวกับการหยุดเพื่อรับฟังเสียงของเวลาและการระลึกถึงสิ่งงดงามที่ผ่านพ้นไปความสมดุลนี้มิได้มีไว้เพื่อยืนยันความสมบูรณ์แต่เพื่อให้เห็นว่าความงามและความจริงต่างดำรงอยู่บนเส้นแบ่งที่บางเบา และนี่คือจุดที่น่าสนใจ ผลงานยังเชื่อมโยงกับสถาปัตยกรรมของ MOCA BANGKOK ที่มีลวดลายเรขาคณิตซ้ำๆบนผนังด้านหน้าราวกับเป็นการบันทึกเรื่องราวทางศิลปะที่เชื่อมโยงอดีตกับปัจจุบันทั้งสถาปัตยกรรมและผลงานต่างตั้งอยู่บนสมดุลระหว่างความเป็นระเบียบและความเป็นธรรมชาติระหว่างความศรัทธาในอุดมคติของศิลปะกับการตีความใหม่ในยุคปัจจุบัน นิทรรศการนี้แบ่งออกเป็น 4 โซนหลักได้แก่ โถงอาเซียม เอเทรียมเศร้าจัดแสดงผลงานชุดใหม่ Golden Teardrop 2025 ที่สร้างขึ้นเป็นพิเศษเพื่อ MOCA BANGKOK และกลายเป็นส่วนหนึ่งของคอลเลกชันถาวรของพิพิธภัณฑ์ ห้องหมุนเวียน1 Video Making of Golden Teardrop ถ่ายทอดเบื้องหลังการสร้างสรรค์ในช่วง Venice Biennale 2013 ห้องหมุนเวียน 2 จัดแสดงผลงานต้นฉบับ Golden Teardrop 3 ห้องหมุนเวียน 3 วิดีโอสัมภาษณ์ศิลปินถ่ายทอดแนวคิดและแรงบันดาลใจเบื้องหลังผลงาน Golden Teardrop 2025 ไม่ได้เป็นเพียงแค่การรำลึกถึงผลงานในอดีตเท่านั้น แต่เป็นการเชื่อมโยงอดีตกับปัจจุบันความทรงจำกับการเปลี่ยนแปลง และความงามที่ยังคงอยู่เป็นบทสนทนาอันละเอียดอ่อนระหว่างศิลปะเวลาและผู้ชมที่ร่วมกันนิยามคุณค่าของศิลปะร่วมสมัยไทยให้เคลื่อนไหวอยู่เสมอ คุณพร้อมที่จะสัมผัสประสบการณ์สุดพิเศษนี้หรือยัง นิทรรศการ Golden Teardrop 2025 โดยอริญชย์ รุ่งแจ้งจัดแสดงระหว่างวันที่ 9 พฤศจิกายน 2568 ถึง 15 กุมภาพันธ์ 2569 ณ พิพิธภัณฑ์ศิลปะไทยร่วมสมัย MOCA BANGKOK เปิดให้เข้าชมวันอังคารถึงวันอาทิตย์เวลา 10 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกา ปิดทุกวันจันทร์ คุณคิดอย่างไรกับแนวคิดนี้ คุณเห็นด้วยหรือไม่ว่าศิลปะสามารถสะท้อนความทรงจำและประวัติศาสตร์ได้ มาร่วมแบ่งปันความคิดเห็นของคุณในคอมเมนต์ด้านล่าง